เพราะเหตุนั้นคนพาลทั้งหลายอันผู้มีปรีชาพึงทราบว่าเป็นเหมือนเรือนที่ถูกไฟไหม้ด้วยว่าคนพาลเหล่านั้นเป็นผู้สามารถในการนำทุกข์มีภัยเป็นต้นทุกชนิดมาให้แก่บุคคลทั้งหลายผู้ทำตามคำของตน พึงทราบบัณฑิตทั้งหลายเป็นดุจการคุ้มครองในที่อันมีภัยดังประทีปในที่มืด และเหมือนการได้ข้าวและน้ำเป็นต้นในเวลาถูกทุกข์มีความหิวและความกระหายเป็นอาทิครอบงำฉะนั้น เพราะบัณฑิตเหล่านั้นเป็นผู้สามารถในการกำจัดทุกข์มีภัยเป็นต้นทุกชนิดของหมู่ชนผู้ทำตามคำของตนได้ บุคคลทราบความที่คนพาลเหล่านั้นเป็นเช่นเดียวกับของโสโครกมีปลาเน่าเป็นต้น และเหล่าบัณฑิตเป็นเหมือนเครื่องสำอางมีของหอมเป็นต้นทั้งการคบคนพาลเป็นทุกข์คบบัณฑิตเป็นสุขด้วยประการฉะนี้แล้ว พึงคบแต่เหล่าบัณฑิตเท่านั้นไม่พึงคบเหล่าคนพาล แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะตรัสสอนพระฉันนะได้ตรัสพระคาถานี้ไว้ในบัณฑิตวรรคแห่งพระธรรมบทว่า บุคคลผู้มีปัญญาไม่พึงคบพวกปาปมิตรไม่พึงคบพวกบุรุษผู้ต่ำทรามพึงคบกัลยาณมิตรพึงคบบุรุษผู้สูงสุด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพระเชความว่าบัณฑิตพึงคบคือพึงเข้าไปนั่งใกล้ บทว่าปริสาธเมได้แก่บุรุษผู้เลวทรามคือบุรุษผู้ต่ำช้าบทว่าพระเชทะแปลว่าพึงคบหา ก่อนในชนสองพวกนี้ชนเหล่าใดยินดียิ่งในกายทุจริตเป็นต้นชนเหล่านั้นชื่อว่าปาปมิตรส่วนชนเหล่าใดประกอบในอัฏฐานะมีการตัดที่ต่อเป็นต้น หรือต่างด้วยกรรมมีอเนสนา21ประการเป็นต้นชนเหล่านั้นชื่อว่าบุรุษผู้ต่ำทราม อีกในหนึ่งชนแม้ทั้งสองพวกนั้นเป็นทั้งปาปมิตรเป็นทั้งบุรุษผู้ต่ำทรามชนที่ตรงกันข้ามจากชนสองพวกนั้นชื่อว่าเป็นทั้งกัลยาณมิตรเป็นทั้งบุรุษผู้สูงสุดดังนี้แล การเสพบัณฑิตแม้วาระเดียวก็ชื่อว่าย่อมเป็นการรักษาตนได้การเสพคนพาลแม้สิ้นการช้านานก็ไม่ชื่อว่ารักษาตนได้เลย จริงดังนั้นนันทพราหมณ์ไปสู่กรุงอินทปัตในหนทางไกลถึง120โยชน์จากกรุงตกาศิลา เมื่อจะแสดงธรรมแด่พระเจ้ามหาสุตโสมได้กล่าวคาถานี้ในมหาสุตโสมชาดกว่า